รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับเด็กๆครับเหมือนเดิมนะครับวันนี้เป็นคลิปที่เก้าแล้วนะลูกเดี๋ยวเราก็จะมา ร้องเพลงเหมือนเดิมครับมีเพลง แปรงฟันแล้วก็เพลงข้ามถนนนะครับเดี๋ยวพอครูบอกให้ร้องเด็กๆร้องเสียงดังๆเลยนะลูกเตรียมตัวนะครับ หนึ่งสองร้องตื่นเช้า เราต้องสีฟัน มิฉะนั้น คงต้องเศร้าหมอง ฟันจะผุเหงือกจะพังอย่าลอง พวกเรา จะต้องแปรงฟันอีกเที่ยวหนึ่งนะครับ ตื่นเช้า เราต้องสีฟัน มิฉะนั้น คงต้องเศร้าหมอง ฟันจะผุเหงือกจะพังอย่าลอง พวกเรา จะต้องแปรงฟัน โอเคครับอ่าแล้วเพลงต่อไปชื่อเพลง ข้ามถนนนั่นเองลูกเพลงนี้ร้องดังๆเหมือนเดิมนะครับ เตรียมตัวครูบอกให้ร้องร้องเลยนะลูก หนึ่งสองสามร้องมองทางขวา มองทางซ้าย จะปลอดภัยข้ามทางมาลาย อย่ามัวช้า ต้องว่องไว เราเร่งรีบข้ามไป เด็กๆตบมือ เตรียมตัวครับหนึ่งสองร้องเวลาจะข้ามถนน เราทุกคนต้องควรระวัง อย่าวิ่ง อย่าเล่นเสียงดังระมัดระวังรถลาให้ดี ตรงข้ามตรงทางม้าลายเร่งรีบข้ามไป อย่ามัวรอรี ปลอดภัยแน่นอนน้องพี่จะข้ามทั้งทีต้องที่สะพานลอยอ้าวมองทางขวา มองทางขวา มองทางซ้าย จะปลอดภัยทางทางม้า ลายอย่ามัวช้ามัวช้า ต้องว่องไว เราเร่งรีบข้ามไป โอเคครับเด็กๆเก่งมากเลยลูกเอาละครับเด็กๆครับต่อไปนักเรียนชั้นป .หนึ่ง นะลูก ต่อไปเราก็จะร้องเพลงดอกบัวแล้วนะครับเมื่อกี้เราร้องไปสองเพลงแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับของป .หนึ่ง มีสามเพลงแล้วนะลูกแต่ให้เด็กๆเลือกร้องมา สองเพลงแค่นั้นครับแล้วก็อัดคลิปส่งมาให้ครูเลย โอเคเพลงดอกบัวนะครับ พอครูบอกให้ร้องเด็กๆก็ร้องเลยนะลูกฟังนะครับ หนึ่ง สองร้อง ดอกไม้ ใช่ไหว้ พระ รู้ไว้นะ จะ บอกให้ สีขาวพราวสวัย ดอกอะไร ใครรู้บ้าง จัด กลีบเด็ดการออกเลือกเอาดอก ขนาดกลาง ใส่แจกัน แล้วจัดวาง ไว้ตรงกลาง คือดอกบัว อีกเที่ยวหนึ่งนะครับ สองร้องดอกไม้ ใช่ไหว้ พระ รู้ไว้นะ จะบอกให้ สีขาวพราวสวัย ดอกอะไร ใครรู้บ้าง จัดเก็บเด็ดการออกเลือกเอาดอก ขนาดกลาง ใส่แจกัน แล้วจัดวาง ไว้ตรงกลาง คือดอกบัว อ่าจบไปแล้วนะครับเพลงดอกบัว คราวนี้เมื่ออาทิตย์ที่เมื่อ ครั้งที่แล้วนะครับที่เราเรียนออนไลน์กันนะครับคุณครูให้เด็กๆร้องโซเฟสที่สองใช่ไหมครับเด็กๆจำได้ไหมลูกที่แล้วคุณครูก็บอกว่าอ้าวใครร้องในชั่วโมงได้ครูจะให้คะแนนจิตพิสัยครับคราวนี้ จิตคะแนนจิตพิสัยสิบคะแนนเลยนะครับคราวนี้ เดี๋ยวครั้งหน้านะครับเด็กๆที่จะร้องในชั่วโมงนะครับ เด็กๆจะต้องเอาคลิปนี้ไปเปิดดูด้วยนะครับแล้วก็ท่องมาเลยครับ แต่ว่าต้องร้อง สองบรรทัดเลยนะลูกเดี๋ยวครูจะร้องให้ฟังก่อนบรรทัดแรกก็คือ มีมีโซ มีมีโซ เลเลฟาฟามี อ่าที่เราร้องกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับต่อไป บรรทัดที่สองร้องว่าฟังนะลูกมีมีโซโซมีมีโซโซสองครั้งร้องมีโซโซมีมีโซโซฟังนะครับเลเลโซโซโด ร้องครับเลเลโซโซโด อ่าเป็นไงครับไม่ยากเลยใช่ไหมลูกอันสองห้องแรกนะครับร้องว่ามีมีโซโซมีมีโซโซเด็กๆร้องมีมีโซโซมีมีโซโซฟังนะครับเลเลโซโซโด ร้องเลยครับเลเลโซโซโด อันนี้เราก็จะเอาสองบรรทัดมารวมกันอ่า โอเคนะครับพอครูบอกให้น้องร้องเลยนะลูก หนึ่งสองสามเอ้ามีมีโซมีมีโซ เลเลฟาฟามีเลเลฟาฟามี มีมีโซโซมีมีโซโซมีมีโซโซเลเลโซโซโด โอเคให้อีกเที่ยวหนึ่งนะครับเต็มตัวนะครับหนึ่งสองสามร้องมีมีโซโซมีมีโซ เลเลฟาฟามี มีมีโซโซมีมีโซโซมีมีโซโซ เลโซโซโด อ่าโอเคครับเด็กๆเพลงใหม่ของเรานะชื่อเพลง Dewdrop นะครับวันนี้ครูจะไม่ไม่ทบทวนเพลงเก่านะครับเพลงเก่าก็คือเพลง Frog Song กับเพลง Joyful Bell นะครับวันนี้ เราก็จะมา ร้องเพลงใหม่กันครับชื่อเพลง Dewdrop ครับฟังนะลูก โด ทีลาโซ โดทีลาโซ โดเรมีฟามีมีเร โดทีลาโซโดทีลาโซ โดเรมีฟามี เรโด อ่าเพลงนี้เพราะมากเลยทีนี้เดี๋ยวพอครูบอกให้ร้องเดี๋ยวค่อยร้องนะครับฟังนะลูก โดทีลาโซ โดทีลาร้องโดทีลาโซโดที ฟังนะครับโดเร มีฟามีมีเร ร้องโดเรมีฟามีมีเรต่อไปฟังนะลูกโดทีลาโซโดทีลาฟังนะครับโดเรมีฟามีเรโด ตอนนี้ร้องพร้อมกันจากเริ่มต้นเลยครับ หนึ่งสองสามร้องโดทีลาโซโดทีลาโซ โดเรมีฟามีมีเรโดทีลาโซโดที โดทีโดเรมีฟามีเรโดโดเรมีฟามีเร โอเคครับเพลงดิวดอกครับเด็กไปฝึกร้องให้ได้ก่อนนะครับร้องให้ ร้องจนกว่าเราจะจำได้เลยแล้วก็เดี๋ยวคุณครูจะสอนเล่นในครั้งต่อไปนะครับคราวนี้ เดี๋ยววันนี้คุณครูมี ใบงานมา ให้เด็กๆเก็บคะแนนอีกครับเป็นใบงานที่สี่แล้วนะลูกวันนี้ก็คือใบงานที่สี่นะครับใครที่ส่งใบงานครู ครบแล้วสามใบงานนะครับใบอันนี้ก็คือใบงานที่สี่นะครับเดี๋ยวเราไปทำใบงานกันเลยครับเอาละครับเด็กๆครับคราวนี้สำหรับวันนี้นะครับคุณครูก็จะพาเด็กๆทำใบงานอ่าซึ่งใบงานก็ไม่ได้ยากครับใบงานก็คือเพลงที่เด็กๆเล่นกันแล้วนั่นก็คือเพลง Frog Song นั่นเอง แล้วเด็กๆไม่ต้องกลัวนะครับใครที่จำไม่ได้เดี๋ยวคุณครูจะถ่ายโน้ตไปให้แล้วให้เด็กๆเอาโน้ตที่คุณครูถ่ายให้แล้วก็เอามาลอกลงใบงานแล้วใบงานคุณครูก็จะเป็นอย่างนี้นะครับคุณครูก็จะมีกุญแจซอน แล้วก็กุญแจฟาเด็กๆจำได้นะลูกกุญแจซอนกับกุญแจฟาแตกต่างกันยังไงก็คือกุญแจซอนเราใช้มือ <coughs> ขวาเล่นครับกุญแจฟาใช้มือซ้ายเล่นนั่นเองอ่าคราวนี้ กุญแจ เดี๋ยวครูเริ่มจากกุญแจซอนกันนะครับโน้ตก็มีแค่โดเรมีฟามีเรโดแล้วก็หยุดใช่ไหมครับแล้วก็โดเรมีฟามีเรโดแต่คราวนี้ตัวโดตัวนี้มันจะเป็นโดที่ขึ้นมาสูงเลยครับขึ้นมาเล่นตรงนี้นะครับเป็นโดที่อยู่ในช่องที่หนึ่งคราวนี้วิธีเขียนโน้ตนะครับเด็กๆจะต้องเขียน หัวโน้ตก่อน อ่าแล้วก็โดเร มี ฟาแล้วเด็กๆค่อยเขียนหางลากลงมาอย่างนี้นะครับ ไม่เด็กๆจะไม่เขียนหางลากขึ้นไปอย่างนี้นะไม่ไม่เขียนตัวโน้ตอย่างนี้แล้วเด็กๆก็ลากหางขึ้นไปอย่างนี้นะครับเราจะไม่ลากหางขึ้นนะครับให้เด็กๆเขียนหัวโน้ตเสร็จแล้วก็ลากหางลงมาแบบนี้นะครับ ต่อไปห้องต่อไปครับ โดเรมีฟาแล้วก็มี เล แล้วก็โด อ่าแล้วเหมือนเดิมครับลากหางลงมา แล้วก็โน้ตตัวหยุดอ่า ซึ่งเด็กๆลอกตามหนังสือได้เลยแต่ว่าต้องเขียนให้มันตรงกันนะครับ สองห้องต่อไปเด็กครับก็เขียนเหมือนสองห้องแรกครับโด เล มี ฟา มี เล โดแล้วก็ลากหางลงมาโดเลมีฟา มีเลโด แล้วก็โน้ตตัวหยุดอันนี้บรรทัดที่สองนะครับก็คือกุญแจฟากุญแจฟาก็คือมือซ้ายครับให้เด็กๆเขียนอย่างนี้นะครับโดอยู่ในช่องที่สองนะเด็กๆดูให้ดีนะครับโด แล้วก็ เล มี เหมือนกันเลยครับฟา มี เล โด แล้วก็เขียนโน้ตตัวหยุดสำคัญนะลูกก็คือโน้ตตัวนี้มันจะสลับหางกันนะครับ อันนี้อ้าอ้าเอานี้เอาง่ายๆครับ ก็คือโด หางขึ้นไปเลยก็ขีดลงมานะครับเล อย่างนี้นะครับมี ฟา มี เลแล้วก็โด โดเลมีฟามีเลโดเป็นโน้ตตัวเดียวกันเลยกับโดเรมีฟามีเลโดแล้วก็หยุดนะครับอันนี้สองห้องนี้ก็เหมือนกับสองห้องแรกอีกครับโดเด็กๆก็เขียนหัวก่อนโด เล มี ฟา มี เล โด แล้วก็โน้ตตัวหยุดนะเหมือนกันหางขึ้นแล้วก็หางลง ลงลง ลงลงแล้วก็ขึ้นครับนะ สำหรับวันนี้ก็คือใบงานนะครับก็เป็นใบงานชิ้นที่สี่แล้วนะครับครูจะให้เด็กๆเขียนแค่สี่ห้องบรรทัดที่สองยังไม่เอาครับเอาแค่สี่ห้องนี้ สี่ห้องนี้ให้ให้เสร็จนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับหวังว่าเด็กๆคงทำใบงานด้วยความสุขนะครับพอเรามีความสุขในการทำเราก็จะทำออกมาได้ดี อย่าลืมซ้อมเปียโนด้วยนะครับใครไม่มีเครื่องก็วางมือที่โต๊ะนะลูกสำหรับวันนี้คงพอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับเด็กๆ